มิลิน หนูรู้ไหมว่ากว่าแม่จะหาเงินมาซื้อกุ้งให้ลูกกินได้เนี่ย แม่ต้องทำงานเหนื่อยขนาดไหน กุ้งเนี้ยครึ่งโลเนี่ยสามร้อยบาทเลยนะ
หนูเกลียดความรักที่พ่อแม่มีให้หนู
นี่ถ้าไม่ใช่เพราะลูกเนี่ย แม่เขาคงไม่ซื้อหรอก ดูสิ พ่อได้กินแค่กับข้าวที่เหลือเอง
ทำไมพ่อไม่กินกุ้งล่ะคะ
โอ้ย พ่อไม่กล้ากินของราคาแพงแบบนี้หรอก
เพราะว่าหนูอ่ะต้องไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาที่ดีๆไงล่ะ พ่อเขาก็เลยไม่เคยได้เรียกรถมารับที่บ้าน แถมเสื้อผ้าใหม่ๆอ่ะก็ไม่เคยได้ซื้อใส่ด้วย หนูลองคิดดูดีๆสิคะ ว่าหนูอะโชคดีขนาดไหน
ลูกต้องตั้งใจเรียนนะ พ่อกับแม่ยอมทำได้ทุกอย่าง ยังไงลูกก็ต้องได้ดี
ยิ่งพ่อแม่ทำแบบนี้ มันยิ่งทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนผิด
ไปกินข้าว
แม่เป็นไรไหมคะ
ไม่ต้องมายุ่งกับแม่หรอก ไปกินข้าวได้แล้วไป
ค่ะ
ชีวิตนี้เหมือนติดหนี้ลูกจริงๆ ป่วยแล้วก็ต้องมาทำกับข้าวให้ลูกกินอีกอะ
พ่อ มากินข้าวเช้าด้วยกันสิคะ
ไม่มีเวลาแล้วลูก พ่ออยากให้ลูกสบาย พ่อเลยยอมนั่งรถเมล์ไปทำงานทุกวัน ไปแล้วนะ
ดูเหมือนพ่อกับแม่จะใช้ชีวิตกันอย่างไม่มีความสุข มันเป็นความผิดของหนูทั้งหมด
ทำไมฉันจะต้องมาทนแต่งงานกับผู้ชายอย่างคุณด้วยเนี่ย
ทำไม เสียใจเหรอ เสียใจก็หย่าไปสิ
ก็ถ้าไม่มีมิลินเนี่ย ฉันก็หย่ากับคุณไปนานแล้ว
ผมก็เหมือนกัน
บางทีหนูก็คิดว่าหนูไม่ควรเกิดมาบนโลกนี้เลย แต่ถ้าพวกเขาลองเปลี่ยนวิธี
มิลิน วันนี้แม่ไม่สบายอ่ะ แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้ แต่ว่า นี่ แม่มีเงินไว้ให้ลูกด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
น่าอิจฉามิลินจังเลย
มิลิน รู้ไหมว่าปกติเนี่ยพ่อเขาไม่ได้นั่งรถไปกับมิลินหรอก เขาต้องขึ้นรถเมล์ไปทำงานทุกวันเลย วันนี้อย่าลืมใช้เงินที่แม่ให้เนี่ยเลี้ยงข้าวเช้าพ่อเขาด้วยนะ
ได้ค่ะ
วันนี้พ่อได้ไปกับมิลิน พ่อดีใจมากเลย ผมไปแล้วนะ ตามพ่อมานะลูก
แม่อยู่บ้านพักผ่อนเยอะๆนะคะ โอเคจ้ะ
มิลินคะ หนูรู้ไหมถึงแม้ว่าปลากับกุ้งเนี่ยจะราคาแพงมากแค่ไหนอะแต่ว่ามันน่ะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกอย่าลืมกินเยอะๆล่ะ
ค่ะ แม่ก็กินด้วยนะ
มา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  ภารกิจหลักของครอบครัวเราวันนี้คือต้องกินให้หมดห้ามให้เหลือแม้แต่นิดเดียว
หมดแน่นอนค่ะ
อ๋อและมีอีกอย่างหนึ่งทุกๆวันหยุดมิลินต้องนวดให้พ่อกับแม่คนละสิบนาที
เพราะอะไรอะคะ
ก็เพราะว่าพ่อไปลงเรียนคอร์สเปียโนที่มิลินอยากเรียนไงถือเป็นค่าแลกเปลี่ยนกันนะ
เย้
พ่อใจดีจังเลย
กินข้าวกันลูก เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ มิลิน
มิลินคะ ที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันเนี่ยไม่ใช่เพราะหนูเลยนะ แม่สัญญาว่าเดี๋ยวแม่กับพ่อเนี่ยจะเคลียร์กันให้ดีๆนะคะลูก
มิลิน ไม่ใช่นะลูกคือพ่อกับแม่แค่ล้อเล่นกัน มันไม่มีผลต่อความรักที่พ่อกับแม่มีให้หนูนะ
ถ้าพ่อกับแม่ยังรักกันอยู่ พ่อก็ลองหอมแก้มแม่ดูสิคะ
ได้สิจ้ะลูก ไป
ถึงหนูจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาทะเลาะกัน แต่หนูก็ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่อและแม่ยังมีกันและกัน